สวัสดีครับ เชิญเข้ากลุ่มหน่อย สวัสดีครับ พี่น้อง 24 คน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง80 คนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกตุ๊กตา ลูกไอสวัสดีครับ ครับ สวัสดีสุขุสุขคนนะครับ 255 ครับ จากได้ยินเสียงพอชัดป่ะน้อ ได้ยินเสียงพอชัดบ่น้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุขุสุขคนเด้อลูกเด้อ สวัสดีลูกๆ พี่ๆ ครอบครัวเฮาสุขุสุขคนนั่นแหละ คิดฮอดพี่น้องครับ สวัสดี 400 กว่าคนแล้วครับ เป็นไงกินข้าวแลงกันไปน้อ ครับ สวัสดีครับลูก ครับ สวัสดีครับ ดีครับ ลูกปอยสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็พ่อครับ พ่อมีกำลัง จริงๆแล้วก็อยากบอกกับพี่กับน้องซุมื้อซุมื้อ ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลออกมาพุ่นละ แต่ว่าก็ด้วยความร่างกายยังบ่ทันได้สมบูรณ์ครับ เพราะว่าการตอนนี้เปล่งเสียงก็ยัง <coughs> เปล่งเสียงก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใดครับ แต่ด้วยความคิดฮอดอยากบอกกับพี่กับน้อง ก็เลยว่าเอามื้อนี้ก็อาบน้ำแต่เวียงแต่เว้น อาบน้ำแต่เว้นพอได้มีกำลัง ครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านครับ ออกจากโรงพยาบาลมา พอออกโรงพยาบาลมาตั้งแต่วันที่อะไร 10 22 ครับ ประมาณ 22 ครับ ประมาณ 22 มื้อนี้ 25 ติ 22 22 22 มานอนบ้าน 23 นอนบ้าน 24 นอนบ้าน นอน 3 มื้อแล้ว แต่ว่าบ่หลับจักมื้อพี่น้อง กลับมานอนบ้าน 3 มื้อ แต่ว่านอนบ่หลับจักมื้อ ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลก็บ่หลับครับ สิ่งที่พ่ออยากมาเว้ากับพี่กับน้องในมื้อนี้ก็เป็นประสบการณ์นะพี่น้อง ประสบการณ์ของว่าตายแล้วเกิดใหม่ซะ ตายแล้วเกิดใหม่ เพราะว่าตอนไปอยู่โรงพยาบาลความหวังในการที่สิรอดชีวิตคืนมาของพ่อตั้งไว้แค่ 30%
ฮัลโหลค่ะ
ตั้งไว้แค่ 30% เพราะว่าเป็นหยังคือตั้งไว้แค่ 30% เพราะว่าไปมื้อแร
มีเรียกตลงลงมา
กว่าปอดเลือดปกติ แต่คำว่าปอดเลือดปกติออกซิเจนพ่อก็น้อยลงน้อยลงแล้วก็มันรู้สึกว่าไอ พอไอปุ๊บมันยิ่งแบบว่าเฮ็ดให้เราหายใจบ่ออก แต่ที่นี่ก็นอนรอหมอ หมอสิจัดยาอิหยังให้ หมอก็ได้แค่ถามว่าพ่อเหนื่อยไหมพ่อหอบไหม เพิ่มออกซิเจนเอานะพ่อนะประมาณนั้นคำว่าเพิ่มก็คือเพิ่มอยู่หัวเตียงล่ะพี่น้อง เพิ่มจาก2เป็น3ขีด4ขีด5ขีดแล้วแต่คันพ่อเมื่อยหลายพ่อก็เปิดเอาหลายประมาณนั้น มันเลยความหวังว่ามีไอก็กินยาแก้ไอมีไข้ก็กินยาแก้ไข้แต่บ่คิดว่าเจ้าของสิมีโอกาสกลับมานั่งคุยกับพี่กับน้องณมื้อนี้และสิ่งที่พ่อสัมผัสได้ในช่วงพ่อนอนอยู่โรงพยาบาลในช่วงพ่อเข้าใหม่ๆสิ่งที่พ่อสัมผัสได้นั่นก็คือความฮักที่พี่น้องมีให้กับพ่อทั้งที่บางคน
พ่อจะร้อง
ไม่รู้จักพ่อเลยบางคนบ่สนิทพ่อเลยบางคนบ่รู้จักพ่อเลยแต่มารู้จักพ่อเพราะว่าหยองหรือมารู้จักพ่อในช่วงที่พ่อได้ไลฟ์สดบ่อยๆยังบ่รู้เลยว่าพ่อดีพ่อชั่วจั่งใดแต่ด้วยความฮัก
แม่ได้ซื้อมา
ความผูกพันอาจจะเป็นอดีตชาติ
อันนี้โอ้พ่อได้
ที่เคยสร้างร่วมบุญนำกันมาก็บ่รู้
พ่อ
ในช่วงพ่ออยู่โรงพยาบาลพ่อหลับตาลงพ่อเห็นแต่หน้าพี่น้อง
ซื้อได้แม่เห็นของจริง
เห็นแต่หน้าพี่น้องสิ่งที่มันนอกเหนือสิ่งที่มัน
ของใครไม่รู้ที่แม่จะเอานั้นอ่ะเอามาให้แม่ชุดนึง
วิเศษกว่ายานั่นก็คือกำลังใจจากพี่จากน้อง
มันจะอยู่กับ
พ่อหลับตาลงพ่อคือมันมีความรู้สึกว่าคือจั่งพี่น้องหุ้มพ่ออยู่บ่เซาหุ้มพ่อพยายามที่ปลุกพ่อตลอดพยายามที่เอิ้นพ่อขึ้นมาตลอดนั่นคือในความรู้สึกที่พ่อสัมผัสได้ในช่วง3 4 5 3-4 มื้อแรกพ่อฝัน ฝันว่าไปกับหยอง ก็คือเจ้าก็ไปวัดใดแน่ พี่น้องก็ห่มนำไปนำกันนำพ่อ ก็คือหมายถึงว่าพี่น้องบ่ปล่อยพ่อ พี่น้องบ่ถิ่มพ่อ พี่น้องพาพ่อขึ้นไปเทิงยอดเขาขึ้นไปเทิง วัดขึ้นไปเทิงหยังคือพี่น้องบ่ได้ปล่อยพ่อไปเพียงลำพังนั่นแหม แต่พ่อพาพ่อไปกับหยอง มันเลยมีความรู้สึกว่า พี่น้อง ที่พ่อ รอดมาได้ เท่าทุกวันนี้เพราะความฮักที่พี่น้องมอบให้กับพ่อ กำลังใจที่พี่น้องมอบให้กับพ่อบางคน ยอมอดข้าวอดน้ำ ไปบนบานศาลกล่าวไว้ จักว่าพ่อเป็นผู้ใด ด้วยแต่ว่าด้วยความฮักของพี่น้องที่ว่าอยากให้พ่อยังอยากให้พ่อมีชีวิตอยู่ พี่น้องก็ไปบนบานศาลกล่าว ไปขอชีวิตพ่อไว้
มันก็ธรรมดา
นี่แหละสิ่งที่พ่อแบบว่า มันมากมายกว่าคำว่ายา มากมายกว่าคำว่า เงินทองมากมายกว่าคำว่าอย่างอื่นนั่นก็คือ ความฮักที่พี่น้องมีให้กับพ่อ ก็ดีว่า บุญบารมีของพี่ของน้องซอยกัน ตั้งจิตอธิษฐานซอยกันบนบานศาลกล่าวซอยกันไปหลายๆหม่อง เพื่อต่อชะตาต่อชีวิตพ่อให้ ได้ออกจากโรงพยาบาลได้มานั่งเว้ากับพี่กับน้อง เนี่ยสิ่งที่มันหาซื้อบ่ได้ <coughs> สิ่งที่มันหาซื้อบ่ได้ เบิกบ่ได้ แต่พ่อสัมผัสได้ว่าทุกคน ตั้งจิตภาวนาทุกคนภาวนา บางคน ขวัญเสียก็มีขวัญหนีดีฝ่อไปเลยก็มีว่า ย้านพ่อบ่ยังย้านพ่อบ่คืน เพราะว่าในเมื่อมันลงปอดแล้วก็มันโอกาสมันก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสมันก็น้อย สิ่งที่พ่อดีใจก็คือรู้จักว่า พี่น้อง เป็นห่วง พี่น้องเป็นห่วง ลูกๆหลายคนเป็นห่วง ทั้งๆที่บ่ได้สนิทกับพ่อเลยพ่อก็บ่เคยไปสร้างความดีความงาม ให้พี่น้องแต่ด้วยความ อาจสิเป็นบุญที่เราได้ร่วมกันมา เลยเฮ็ดให้พ่อได้มีโอกาสได้มีชีวิตรอดมาจาก คำบนบานศาลกล่าวคำอธิษฐานของพี่ของน้อง ที่ได้พ่อได้กลับมามีชีวิต ได้ ถึงมื้อนี้ พ่อบ่คิด คือความหวังคือพ่อบอกอะพ่อหวังไว้แค่ 30% ว่าพ่อสิรอด ตอนนี้ก็ น้ำหนักลดลงไป6กิโลตั้งแต่เข้าไปอยู่โรงพยาบาลฮอดมื้อออกมา น้ำหนักพ่อลดไป6กิโลกว่า กำลังก็ยังบ่ทันได้คืนมาพอครึ่ง ครับ ทีนี้การออกมาครั้งนี้ก็ อยากเฮ็ดหลายๆอย่าง อยากเฮ็ดหลายๆอย่างเพื่อตอบแทนคุณ ของพี่ของน้อง ที่ให้ความรักความเป็นห่วงกับพ่อ ผู้บางคนว่าจะเป็นลูกหมอลูกครูหลายๆคน ก็คือ เบิ่งพ่อทุกช่องทาง สอบถามบ่ได้ผ่านพ่อก็ผ่านแอดมินผ่านลูกสาวผ่านลูกชาย เพราะว่าพ่อก็บ่สามารถที่สิไป มันคือจั่งฝันเนี่ยพี่น้องอยู่โรงพยาบาลก็คือจั่งฝัน นอนรอ นอนรอซื่อๆจนได้ หมอได้มาถามว่า พ่อจะยอมจ่ายค่ายาไหม ถ้า นอกเหนือจากยาของรัฐบาล นอกเหนือจากยาของโรงพยาบาล พ่อจะยอมจ่ายไหม เท่าใดมันก็สิได้จ่ายตั่วเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเราต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป เราบ่ได้ว่ามันแพงขอให้มันมี ขอให้มียา ขอให้มียา ก็ดีว่า หยอง เป็น วัยรุ่น เพิ่นมีภูมิต้านทานหลายเพิ่นเลย ก็ส่ำไข้ธรรมดาส่ำไข้หวัดธรรมดาสำหรับตัวหยองเอง แต่สำหรับพ่อแล้วมันหนักหนาสาหัสเพราะว่าคือปอดคันว่าหายใจบ่ได้แล้วมันก็ ใช้แต่เครื่องช่วยหายใจเนาะพี่น้อง ใช้ออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจ นี่ล่ะพ่อสิ่งที่พ่อดีใจนั้นก็คือ เห็นพี่เห็นน้องให้ความรัก เห็นพี่เห็นน้อง พากันเสียสละเวลา ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อให้พ่อได้อยู่ เพื่อให้พ่อได้รอด อิหยังก็สู้กำลังใจบ่ได้พี่น้อง กำลังใจคือมันเป็นอิหยังที่แบบว่ามันหาซื้อบ่ได้ แล้วพ่อก็บ่ได้ไปจ้างให้ผู้ใด มาเฮ็ดอันนั้นอันนี้แต่มันเกิดจากความรู้สึกของพี่ของน้องเองว่า พ่อต้องรอด พ่อต้องบ่เป็นหยัง นี่มันเฮ็ดให้พ่อมันคือบางครั้งพออ่านแล้วมันมีความรู้สึกว่า เจ้าของเป็นไผ เป็นหยัง ทุกคนต้องให้ความรักความห่วงใยเจ้าของขนาดนี้ประมาณนั้นพี่น้อง พี่น้องให้ความห่วงใยที่ ทั้งๆที่บางคนก็ คือแม่นบ่สนใจมันก็บ่มีผู้ใดว่าได้ แต่นี่ด้วยความที่พี่น้องว่า พ่ออย่าเป็นอะไรนะ พ่อต้องดีพ่อต้องหาย นี่มันเฮ็ดให้พ่อว่า พ่อต้องอยู่ให้ได้พ่อต้องรอดพ่อต้องรอดพ่อก็เลยคิดว่า เพราะว่าพี่น้องให้กำลังใจพ่อหลายพี่น้องยังอยากให้พ่ออยู่ พ่อก็เลยต้องว่าพ่อต้องอยู่พ่อต้องรอด สิรอดในสภาพ จักเปอร์เซ็นต์ก็อีกอย่างหนึ่งแต่ พ่อต้องรอด ต้องมาอยู่ต้องมาคุยกับพี่กับน้องให้ได้ ครับแล้วทีนี้บางคนก็ถามว่า บ้านเรามีไผติดแหน่ จริงๆแล้วครอบครัวก็คือ พ่อติด หยองติด น้องภักติด แม่รักติด แต่พ่อกับหยองรู้ตัวก่อนก็เลยได้เข้าไปนอนก่อน น้องภักก็ตามไปอีกวันหลัง สำหรับแม่รักก็คือ ตรวจสองเทื่อ ตรวจเทื่อแรกเชื้อบ่ทันได้ออกอาการ แล้วก็ประมาณ สี่มื้อ เพราะว่าแม่เลาก็มั่นใจว่าจั่งใดเลาก็บ่รอดเพราะว่า ครอบครัวเดียวกันมันกินมันหายใจร่วมกันมันอยู่บ้านหลังเดียวกัน แม่เลาก็ บ่ได้รอ5มื้อ7มื้อ เลารู้ว่าเลามีอาการเลาก็เข้าไปขอตรวจ ตรวจปุ๊บก็ขอเข้านอนเลย แม่เลาก็เพิ่งได้ออกจากโรงบาลมามื้อนี้ ครับเพิ่งได้ออกจากโรงบาลมามื้อนี้จริงๆแล้วมันก็ต้องอีกประมาณ2มื้อจั่งสิครบ แต่ด้วยความว่าแม่นอยู่หั้นก็นอนกินยาซื่อๆ เรามาสู้ว่าสูดอากาศอยู่บ้านเรา หายใจอยู่บ้านเรายังดีกว่าหายใจอยู่โรงบาลอยู่ในห้องแคบๆ ป๊าดให้พ่ออยู่100ปีพู้นติ พ่อสิจำหยังได้บ่ล่ะ100ปีปานนั้น ครับ ก็ขอบคุณ กำลังใจทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใย พ่อก็บ่รู้จักว่าสิหาอิหยังมาเปรียบ จั่งสิตอบแทน ความรักที่พี่น้องมีให้กับพ่อ เพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันหาซื้อบ่ได้ ทุกอย่างมันออกมาจากความรู้สึกของพี่ของน้องเอง ตอนนี้ก็พ่อก็คือหมายถึงว่าก็คือพักหลัก ก็ตอนนี้ก็คือกักตัวเจ้าของอีก14มื้อ แต่ว่าตอนนี้ได้3มื้อแล้ว ก็กำลังก็เริ่มกินได้ แต่ว่ามันมาเสียตรงที่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเป็นเอฟเฟกต์หรือผลข้างเคียงของยาที่หมอให้บ่ เพราะว่ากลางคืนพ่อนอนบ่หลับ กลิ้งไปกลิ้งมาพลิกไปพลิกมาก็บ่ยอมหลับ ก็บ่ได้คิดหยังหลายเดะพี่น้องก็บ่ได้คิดบ่ได้เครียด แต่ว่ามันบ่หลับ มันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากยาบ่ แต่หยองก็คือกลับไปพักรักษาตัวอยู่บ้าน คือจริงๆแล้วหยองก็แข็งแรงดีอยู่แล้วล่ะบ่มีภูมิต้านทาน แต่ด้วยความว่าก็ตั้งใจว่าสิกลับตั้งแต่ก่อนเป็นโควิดอยู่แล้ว คันมื้อนั้นคันผลบ่ออกก็แม่นได้กลับมื้อนั้นเลย ดีว่าผลออกเลยได้ไปนอนโรงบาลครับก็ด้วยเป็นความปรารถนาของลูกเองที่ว่าอยากไปใช้ชีวิตที่มันขาดช่วงไป คือเป็นบ่าวไทบ้าน อยากอยู่กับพ่อกับแม่ อยากอยู่กับพี่กับน้อง อยากอยู่กับครอบครัว มันก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะก็พอดีครับว่าออกจากโรงบาลแล้วก็ต้องได้ไปกักตัวอีกเทื่อหนึ่งป๊าดพ่ออายุอีก80ปี <laughs> ครับขอบคุณหลาย <coughs> ครับช่วงนี้ก็คือต้องพยายามกินหลายๆยาโรงบาลเพิ่นก็บ่ให้กินแล้วล่ะครับคงจะเป็นกินพวกสมุนไพรพวกฟ้าทะลายโจรพวกขิงพวกขมิ้นพวกวิตามินครับช่วงนี้ก็คือต้องกินพวกนี้ไปก่อนครับก็คือคันมันได้มาอยู่บ้านมันก็ดีพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอิหยังที่ว่าเราอยากนั่งอยากนอนอยากย่างไปไสก็บริเวณบ้านเราเนาะอันอยู่โรงบาลระเบียงก็ออกไปบ่ได้ก็รอแต่ให้มันค่ำมันมืดซื่อๆก็ขอบคุณทุกความห่วงใยบ่ว่าจะเป็นห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงน้องภักหรือห่วงไอ้ลูกหยองครับก็มันบ่รู้ว่าสิเอาคำใดมา มาเปรียบกับความฮักที่พี่น้องมอบให้เพราะว่าบางคนขนาดพ่อออกมาแล้วก็ยังว่าพ่อเอารถกอล์ฟบ่ สิส่งรถกอล์ฟให้ พ่อเอาหยังบ่ขาดหยังบ่ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกแค่ว่าพี่น้องแค่พี่น้องถาม มันเลยก็ว่า มันไม่จำเป็นต้องใช้ยา กำลังใจก็คือสิ่งที่เราต้องการ แต่กำลังใจจากความจริงใจจากพี่น้องที่มอบให้ ครับช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังก็ย่างพอได้ให้มันมี กล้ามเนื้อได้เฮ็ดงานครับก็ บ่กล้าเฮ็ดหลายย้านวูบ ย้านหน้ามืด ครับก็อยากคุยกับพี่กับน้องโดนๆ แต่ก็ ส่ำนี้ก็รู้สึกว่า มันหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ หายไป สำหรับพ่อมันว่าเป็นเดือนพู้นล่ะ ว่าบ่ได้คุยกับพี่กับน้อง แต่บ่รู้ว่า โซเชียลสิเป็นจั่งใด ทางอื่นสิเป็นจั่งใดอันนั้นคือพ่อบ่ได้ไปใส่ใจพ่อบ่ได้ไปสนใจสิ่งที่พ่อสนใจสิ่งที่พ่อใส่ใจตอนนี้ก็คือความรักความแพง ความปรารถนาดีที่พี่น้องมีให้กับพ่อพ่อสนใจแค่นี้
เนี่ยทำงานไม่หยุดเลย
พ่อสนใจแค่นี้
เนี่ย
แม่ทักทายพี่น้องหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจ และก็ความรักที่มีให้พ่อให้เต้าหยองนะคะ ให้ครอบครัวเราขอบคุณมากนะคะ
เอาเดี๋ยวก็สั้น พ่อมื้อนี้คุยกับพี่กับน้องส่ำนี้พ่อก็มีกำลังใจพ่อก็มี ก็ได้ดีใจแล้วได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ของน้อง เห็นพี่น้องมาให้กำลังใจพันกว่าคนนี่พ่อก็ถือว่า มันหายก็ยาวิเศษแล้วล่ะพี่น้อง ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวมื้อนี้พ่อก็ สิขอ จบไลฟ์แค่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ครับ ขอบคุณสำหรับความรักความแพงขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องมอบให้ กับพ่อ ตั้งแต่บ่ทันได้ป่วย ยิ่งว่าเจ้าของป่วยแล้วพี่น้องยังให้ความรัก ยิ่งรู้ว่าเจ้าของป่วยแล้วพี่น้อง ยิ่งรักพ่อหลายกว่าเก่า มันยิ่งเฮ็ดให้พ่อมีความรู้สึกว่า พ่อสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิตอบแทนความรัก ที่พี่น้องมีให้กับพ่อได้ เดี๋ยวจั่งใดก็หากว่ามื้ออื่นพ่อมีแรง มีกำลัง เดี๋ยวจั่งใดก็พ่อก็อาจสิคุยกับพี่กับน้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอบคุณความรักความห่วงใยที่มีให้กับพ่อและครอบครัว ขอบคุณหลายๆครับ